สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาคือเก่าค่ะ ออนซอนอีสาน พีพีเพ็ญเนาะค่ะ มื้อนี้กะได้มาบอกกล่าวว่า มาเล่าสู่กันฟังเนาะ มันเทศ มันเทศนี่สิมีราคาจักบาท จักบาท เขารับซื้อกันจั่งใด มันเทศเป็นมันที่ปลูกง่ายมากๆ เลยพี่น้อง เพิ่นปลูกอาชีพต้นๆ หลักๆ นี่ก็คือ พันธุ์สีม่วงเนาะค่ะ มันเทศสีม่วง มันสิได้ราคาดีกว่ากัน มื้อนี้ก็ได้นำข้อหาของมันเทศมาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะ ราคามันเทศวันนี้แตกต่างกันไปตามประเภทเนาะค่ะ ขนาดและแหล่งที่ซื้อขายคือกันล่ะ เช่น มันเทศสีม่วงราคาอยู่ที่ประมาณ 13 ถึง 20 บาทเนาะค่ะ แต่มันเทศเฮานี่สิมีแบบว่าปลูกง่ายกว่ากัน รักษาก็ง่าย ปลูกประมาณ 3 เดือนเฮาก็ได้เก็บผลแล้วเนาะ มันก็ปลูกบ่ดน ใช้เวลาบ่ดนจ้ะ รักษาง่าย ปลูกง่าย ไทบ้านเพิ่นก็ปลูกกันอยู่ทางบ้านนี่ อันนี้เพิ่นก็ปลูกมันเทศหรือมันแก้วบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ สำหรับมันเทศ มันจะราคาบ่คือกันเนาะค่ะ สำหรับมันแครอทนี่สิมีราคาสูงถึง 49 บาท หรือมากกว่านั้น สำหรับมันเทศสีม่วงนี่ ราคาสิประมาณ 15 บาทถึง 25 บาทต่อ 1 กิโลกรัมเนาะค่ะ สำหรับราคาส่งมันเทศขึ้นอยู่กับชนิดและแหล่งซื้อ โดยทั่วไปราคาจะอยู่ในระหว่าง 13 ถึง 12 บาทต่อกิโลกรัมเนาะค่ะ สำหรับมันเทศทั่วไป หรืออาจสูงถึง 180 ถึง 225 บาทต่อกระสอบเนาะค่ะ แบบว่าถุงหนึ่งสิอยู่ใน 10 กิโลกรัม หากซื้อแบบยกถุง หรือมีราคาส่งพิเศษ สำหรับมันญี่ปุ่นเนาะค่ะ ถุงรวม หรือมันเทศแครอทนี่สิอยู่ในประมาณ ส่วนมันเทศสีม่วงนี่สิอยู่ในประมาณ 49 บาทต่อ 1 กิโลกรัมเนาะค่ะ มันเทศที่นำเข้าราคาอาจสูงกว่า 50 ถึง 80 บาทต่อ 1 กิโลกรัม หรือสูงกว่านี้มากขึ้นก็มีเนาะค่ะ เช่น มันหัวญี่ปุ่นจั่งซี้นะ ราคาที่เพิ่นส่งออกเนาะค่ะ เพิ่นจะซื้อยกถุง ถุงละ 10 กิโล อาจจะมีราคาถูกลงเหลือประมาณ 180 บาทต่อถุง เฉลี่ยแล้วมันถูกกิโลละ 18 บาทเนาะค่ะ 190 ถึง 250 บาทต่อถุง ต่อ 10 กิโลกรัมเนาะค่ะ แหล่งซื้ออยู่ตลาดสี่มุมเมืองมีราคาส่งมันเทศ ทั้งมันแดง มันม่วง และมันแครอทเด้อค่ะพี่น้อง ตลาดกลางผักและผลไม้จังหวัด แนวโน้มของมันเทศในปัจจุบันและอนาคตเนาะค่ะ มีทิศทางที่ดี โดยได้รับปัจจัยสนับสนุนจากความต้องการของผู้บริโภค โดยมีปัจจัยหลักมาจากการที่ผู้บริโภคให้ความสำคัญกับสุขภาพมากขึ้น และปัญหาด้านอุปทานที่ทำให้ราคาผลผลิตมีแนวโน้มสูงขึ้น ทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพ มีคุณค่าทางโภชนาการสูง มันเทศนี้นับถือว่าเป็นมันที่ได้รับความนิยมสูงมากในตลาด โดยบางช่วงราคาสูงถึงกับกิโลละ 200 บาท เนื่องจากเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคและตลาดแปรรูป ทางด้านการผลิต มีหน่วยงานวางพื้นที่เพาะปลูกมันเทศในบางพื้นที่ที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง ผลผลิตในฤดูฝนมีแนวโน้มเน่าเสียง่าย ทำให้ปริมาณลดผลผลิตออกสู่ตลาดน้อย ส่งผลให้ราคามีแนวโน้มสูงขึ้นเนาะค่ะ และทำให้มันเทศเฮามีราคาอย่างต่อเนื่องเนาะค่ะ ในช่วงเกษตรกรบางรายเนาะค่ะ กะเผชิญปัญหาต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น ทั้งค่าหัวพันธุ์และค่าแรงงาน ส่วนผลผลิตของมันเทศมีความเสี่ยงต่อโรคและแมลงศัตรูพืช รวมถึงปัญหาหัวเน่าในฤดูฝน ซึ่งต้องอาศัยเทคโนโลยีการผลิตในด้านราคาและความต้องการของตลาด โดยเฉพาะพันธุ์ที่ได้รับความนิยมสูง แต่อุปทานที่จำกัดและความเสี่ยงในการผลิต เป็นปัจจัยที่ต้องบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ เกษตรกรผู้ปลูกมันเทศทำกำไรมหาศาลจากราคาที่เพิ่มขึ้นสามเท่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีค่ะ